ก่อนตาย นี่เป็นเครื่องยา ที่หายากนะหาได้ยากนะคนโง่หาไม่พบนะ ต้องมีปัญญาถึงขนาดเห็นสุญญตาเห็นอนัตตาเพียงพอนะจึงจะหาเครื่องยา ชื่อนี้พบ เรามาต้มกินได้ นี่ถัดไปก็มาถึงใน เครื่องยาชื่อว่า ดับไม่เหลือ นี่สิ่งที่เจ็ดนะ ไอ้สิ่งหกสิ่งที่แล้วแล้วมาเอาอย่างละส่วนเดียวส่วนเดียวส่วนเดียว ส่วนอันสุดท้ายดับไม่เหลือนี่เอาหกส่วนเท่ายาทั้งหลายนะ ไอ้หกอย่างแรกเอาอย่างละชั่งสมมติว่าอย่างละชั่งละชั่ง พอมาถึงไอ้ดับไม่เหลือไอ้สิ่งสุดท้ายนี่เอาหกชั่งเลย รวมกันเป็นสิบสองชั่งสำหรับของเจ็ดสิ่ง ดับไม่เหลือดับไม่เหลือ หมายความว่าความรู้สึก ที่เกิดขึ้น เมื่อเบื่อต่อการเวียนว่ายตายเกิด เบื่อหรือยัง เบื่อต่อการเวียนว่ายตายเกิดหรือยัง ถ้ายังไม่เบื่อหาเครื่องยานี่ไม่พบหรอกตายหาให้ตายก็ไม่พบ มันจะพบได้สำหรับคนที่เบื่อการเวียนว่ายตายเกิดแล้วเท่านั้นนะ จึงจะหาเครื่องยาชื่อว่าดับไม่เหลือพบ คือมันจะพูดขึ้นมาในใจเองว่ากูสมัครดับไม่เหลือกูขี้เกียจเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปแล้วกูเบื่อกูไม่เอาแล้ว กูสมัครดับไม่เหลือกูสมัครหยุดกันทีพอกันทีดับไม่เหลือกันที ไอ้คนนี้มันหาเครื่องยานี่พบแล้ว เครื่องยาชื่อดับไม่เหลือ นี่ต่อรองให้มากนะว่าถ้าไม่พบเดี๋ยวนี้ก็ขอให้พบเมื่อจะดับจิตก็ยังเอานะ ยังอีกวินาทีเดียวจะดับจิตเนี่ยก็ขอให้หาให้พบเถอะว่ากูสมัครดับไม่เหลือกูพอพอที่กูสมัครดับไม่เหลือ ก็พบโอ้ดับไม่เหลือแล้วก็ตายไปเลย วินาทีเดียวพบ กินแล้วตายดับไปเลย อย่างนี้ก็ยังบรรลุนิพพานได้ เพราะเห็นดับไม่เหลือเข้าถึงความดับไม่เหลือ เราเรียกอาการอย่างนี้ว่าตกกระไดพลอยกระโจนให้ดีๆเหมือนว่าตกกระไดลงไปแล้ว เว็บลงไปแล้วก็กระโจนให้ดีๆให้มันถึงโดยไม่ต้องมีอันตรายอะไร เมื่อเราจะตายด้วยโรคอะไรก็ตามโรคร้ายกาจโรคไม่ร้ายกาจโรคอะไรก็ตามมันจะตายอยู่ในวินาทีนี้แล้วก็สมัครดับไม่เหลือนะ สมัครดับไม่เหลือผสมโรงกับร่างกายไปร่างกายดับจิตก็ดับกูก็ดับไอ้ความยึดถือของกูก็ดับ ดับตัวกูให้หมดเพราะว่าไอ้ร่างกายมันจะดับ นี่เรียกว่าตกกระไดพลอยกระโจน ใครทำไม่เป็นคนนั้นจะขาดทุนไปอีกหลายหลายร้อยชาติ ใครทำเป็นมันก็ได้กำไร ในวินาทีนั้นนะ สามารถที่จะดับไม่เหลือสิ้นสุดแห่งการเวียนว่าย บรรลุนิพพานได้ในวินาทีนั้น นั่นต้องพยายามดูดูดูการเวียนว่ายวนเวียนเวียนว่ายอยู่ทุกวันทุกคืนทุกวันทุกคืนเวียนว่ายในอะไรเวียนว่ายในกิเลส เวียนว่ายในกรรมในผลกรรมเวียนว่ายใน กิเลสกรรมผลกรรมกิเลสกรรมผลกรรมกิเลสกรรมผลกรรมนี่พอกันทีโว้ยไม่เอาอีกแล้วโว้ยหยุดทีพอทีนี่พอทีพอกันทีสำหรับความเวียนว่าย มองเห็น ความน่าเกลียดน่าชังน่าเบื่อน่าระอาของการเวียนว่าย แล้วก็ต้องการจะหยุดจะดับไม่เหลือจะไม่มีการเวียนว่าย มันฉากสุดท้าย มันเป็นศิลปะยิ่งกว่าศิลปะมันเป็นเคล็ดยิ่งกว่าเคล็ดนะ พยายามมองดูในความน่าชังของการเวียนว่าย น่าเกลียดน่าชังแห่งการเวียนว่ายมาทนทรมานอยู่อย่างนี้มีปัญหาเรื่องความเกิดความแก่ความเจ็บความตายทุกวันทุกวันไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้ ให้เกิดความว่าพอที่พอที่พอที่ พอที่พอจริงๆนะ แล้วจิตมันก็น้อมไปเพื่อนิพพานเอง ถ้าเห็นว่ามันอยู่นี่มันเร็วมันเหลือประมาณ จิตมันก็น้อมไปเองเพื่อนิพพาน เหมือนกับจิตเห็นทุกสิ่งว่างจากตัวตนจิตก็น้อมไปเพื่อพระนิพพานเองโดยอัตโนมัติ นั่นเราดูในความทนทรมานแห่งการเวียนว่าย ให้ชัด แจ่มแจ้ง เป็นปัจจุบันนะจิตอยู่อย่างนี้ มันก็น้อมไปเพื่อดับไม่เหลือ เป็นยอดศิลปะ คือสิ่งที่ดีที่สุดที่มีค่าที่สุดประเสริฐที่สุดงดงามที่สุด แห่งการสิ้นกรรมไม่ต้องเวียนว่ายตามกรรม แห่งการสิ้นตัวตนไม่มีตัวตนสำหรับจะหนักจะแบกจะ ยึดถือต่อไป ศิลปะสิ้นกิเลสกิเลสไม่เกิดได้เพราะว่ามันไม่มีตัวตน แล้วก็สิ้นวัฏฏะ คือไม่มีการว่ายวน แล้วก็สิ้นสังขารคือการปรุงแต่ง สังขารคืออาการของปฏิจจสมุปบาท ไม่ใช่สังขารร่างกายเนื้อหนังผลผมขนเล็บฟันหนังสังขารข้างนอก เงินทองข้าวของไม่ใช่สังขารอย่างนั้น นั่นก็สังขารเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้พูดว่าสิ้นสังขารในที่นี้คือสิ้นการปรุงแต่ง ไม่มีการปรุงแต่งแห่งความคิดนึกว่าตัวตนสำหรับจะมีปัญหากับอะไรอีกต่อไป หยุดปรุงแต่งตัวกูของกูเสียทีนี่เรียกว่าสิ้นสังขาร คำว่าสังขารนี่แปลได้หลายอย่างมีความหมายหลายอย่าง ไอ้อย่างที่สำคัญที่สุดนั่นแปลว่าปรุงแต่ง หยุดปรุงแต่งเถิดนั่นน่ะก็หยุดสังขารนะ ปรุงแต่งนี่คือปรุงแต่งด้วยอวิชชาว่ามันเป็นตัวกูว่ามันเป็นของกูเกิดความอยากคือตัณหาเกิดอุปาทานคือความยึดถือ เกิดความยึดถือแล้วก็มีภพมีชาติสำหรับจะเป็นทุกข์ การปรุงแต่งเป็นกิริยาอาการ ของปฏิจจสมุปบาทนี่เราเรียกว่าสังขาร คำว่าเตสังวูปัสโมสุโข ความระงับได้เสียซึ่งสังขารเป็นสุขอย่างยิ่งนั่นไม่ได้หมายถึงความตาย ไม่ได้หมายว่าร่างกายตาย หมายว่าหยุด หยุดสังขารหยุดการปรุงแต่งเสีย ดับสังขารคือดับการปรุงแต่งเสียแล้วก็เป็นสุขอย่างยิ่ง ร่างกายไม่ตาย แล้วก็รู้สึกเป็นสุขอย่างยิ่ง แต่ตายแล้วจะรู้สึกเป็นสุขอย่างไรคนบ้าเท่านั้นที่มันจะคิดว่าตายแล้วจะไปรู้สึกเป็นสุขได้อีก ส่วนนิพพานดับอะไรหมดแล้วจะเป็นสุขได้อีกเนี่ยมันเป็นคนบ้านะที่จะคิดอย่างนั้นได้ ถ้าคนดีๆมันต้องมี ความรู้มองเห็นว่ามันต้องมีสิ่งสำหรับจะรู้สึกที่มันจึงจะรู้สึกเป็นสุขได้ นั้นเราเตสังวูปัสโม ระงับสังขารทั้งหลายเสียแล้วเป็นสุขอย่างยิ่ง ก็คือหยุดการปรุงแต่งแห่งจิตใจเสียในจิตใจอย่ามีการปรุงแต่งเป็นตัวกูของกูหยุดอันนี้เสีย แล้วจิตนั่นแหละยังไม่ตายรู้สึกได้ว่าเป็นสุขอย่างยิ่ง นั่นอย่าไปปรุงแต่งให้เป็นตัวกูของกูลูกของกูเมียของกูผัวของกูเงินของกูวัวของกูควายของกูไร่นาของกูอะไรของกูอย่าไปปรุงแต่งอย่างนั้น หยุด ความคิดปรุงแต่งอย่างนั้นเสียเรียกว่าหยุดสังขารดับสังขารระงับสังขารจะได้ และจิตนั่นเองมันจะรู้สึกได้เพราะมันยังไม่ได้ตาย มันยังรู้สึกอะไรได้เนี่ยมันก็รู้สึกว่าเป็นสุขอย่างยิ่งได้ อย่าอย่าไปหวังว่าตายแล้วไม่มีอะไรแล้วจะรู้สึกเป็นสุขเนี่ยมันรู้สึกไม่ได้เพราะมันไม่มีอะไรจะรู้สึก ถ้าอยากจะรู้สึกเป็นสุขกันบ้างแล้วก็ขอให้ละวาง สิ่งที่กำลังยึด